ปลานิลจิตรลดา เป็นพันธุ์ปลานิลพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล พระองค์ได้ทรงพระราชทานลูกปลานิลหนึ่งหมื่นตัว ให้กรมประมงได้ดำเนินการขยายพันธุ์ และได้แจกจ่ายให้แก่ราษฎร เพื่อนำไปเพาะเลี้ยง สร้างรายได้และอาชีพ นำไปสู่ความมั่นคงทางอาหาร และทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยดีขึ้น สวัสดีค่ะ ArinFood Channel คลิปนี้นะคะ ก็จะชวนเพื่อนๆมาทำปลานิลนึ่งน้ำจิ้มแจ่วค่ะสำหรับปลานะคะที่อลินจะนำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปลานิลนะคะ อันนี้เป็นปลานิลที่ล้างทำความสะอาดกลิ่นคาวปลาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะสำหรับวิธีล้างปลายังไงให้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะอลินเคยทำคลิปไว้แล้วก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอลินจะแปะลิงก์ไว้ให้อีกครั้งนะคะ ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ ส่วนเครื่องสมุนไพรนะคะ ที่เราจะนำมานึ่งปลาในวันนี้นะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ ใบโหระพาค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ผักชีลาวค่ะ ส่วนผสมน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็จะมีกระเทียมไทยกลีบเล็กนะคะ หอมแดงซอยค่ะ พริกแดงจินดานะคะ มะเขือเทศค่ะ น้ำมะนาวนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าต้มสุกนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ ค่ะ ส่วนผสมของเรานะคะ ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าครัวไปทำปลานิลนึ่งน้ำจิ้มแจ่วไว้กินเย็นนี้กันจ้าเดี๋ยวเราไปเตรียมน้ำจิ้มแจ่วกันก่อนเลยค่ะ อลินก็จะคั่วกระเทียมนะคะ หอมแดงซอย แล้วก็พริกแดงจินดานะคะ ก็จะคั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะสุกแล้วก็หอมค่ะประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวอลินจะนำไปเทใส่ชามพักไว้ก่อนค่ะส่วนมะเขือเทศนะคะ อลินก็จะนำไปย่างบนกระทะให้สุกค่ะ พริกกระเทียมหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตำน้ำจิ้มแจ่วกันค่ะ อลินก็จะใส่พริกนะคะ กระเทียมแล้วก็หอมแดงนะคะ ลงไปในครกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็โขลกให้เขาเข้ากันค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ อลินก็จะใส่มะเขือเทศตามลงไปค่ะ แล้วก็โขลกให้เขาพอเข้ากันนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ สองช้อนชาค่ะ น้ำปลาร้าหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมะนาวสองช้อนโต๊ะค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นใส่ชามนะคะ เตรียมไว้กินกับปลานิลนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมนึ่งปลานิลกันต่อเลยค่ะ อลินก็จะนำเครื่องสมุนไพรทั้งหลายนะคะ ก็จะมีตะไคร้นะคะ ใบโหระพา ใบมะกรูด และก็ผักชีลาวนะคะ ก็จะนำใส่ลงไปในพุงปลาค่ะ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด สมเด็จพระจักรพรรดิอากิฮิโตะ เมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศมกุฎราชกุมารแห่งประเทศญี่ปุ่น ได้น้อมเกล้าถวายปลาทิโลเปียนิโลติกา จำนวน ห้าสิบ ตัวแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ปล่อยลงเลี้ยงในบ่อดิน บริเวณพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล พระองค์ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมประมง นำปลานิลไปขยายพันธุ์ต่อ และแจกจ่ายให้กับเกษตรกร รวมถึงปล่อยลงแหล่งน้ำธรรมชาติ พร้อมพระราชทานนามว่าปลานิล เพราะว่าลำตัวมีสีเทาๆดำๆ จากนั้นปลานิลก็ได้กลายเป็นอาหารประเภทโปรตีนที่มีราคาจับต้องได้ และยังสร้างความมั่นคงทางอาหาร และคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับเกษตรกร และคนไทยทั้งประเทศ ก่อนจะนำปลาไปนึ่ง อลินก็จะนำตะไคร้นะคะ ใบมะกรูด ใบโหระพา แล้วก็ผักชีลาวมาเรียงไว้ในจานค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำปลาที่เราบั้งไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ วางไว้ที่ด้านบนค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปนำปลาไปนึ่งกันค่ะ เราก็จะใช้เวลานึ่งประมาณ สิบ นาทีนะคะ พอครบ สิบ นาทีแล้วนะคะ อลินก็จะนำผักนะคะ ทั้งหลายที่เตรียมไว้นะคะ ก็จะมีผักกะหล่ำปลี มะเขือเปราะนะคะ ฟักทอง แครอท ข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ลงไปนึ่งต่ออีก สิบ นาทีค่ะ ปลานิลเป็นหนึ่งในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ได้ทรงพระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย ด้วยการทุ่มเทพระวรกาย และพระปรีชาสามารถ เพื่อสร้างสรรค์และพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนไทยทั้งประเทศ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพียงแค่นี้เราก็จะได้กินปลานิลนึ่งน้ำจิ้มแจ่วอร่อยๆแล้วจ้า ข้าพระพุทธเจ้า อรินฟู้ดชาแนล ขอน้อมนำโครงการในพระราชดำริมาเผยแผ่ และบันทึกไว้ในคลิปนี้ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยตราบกาลนิรันดร์